สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเขามาพูดถึงเรื่อง พูดถึงเรื่องการระบายน้ำออกจากในนาข้าวเนี่ยครับเพราะว่าปีหน้านี่เออเดือนหน้านี่ก็จะตกเดือนสิงหาแล้วนะครับเพราะเดือนหน้านี่ฝนจะเร่งพี่น้อง แล้วก็ นี่นะครับให้นี่ของผมนี่ ปั้นปั้นว่านไม้สามเที่ยแล้วพี่น้องหญ้าหลายนะครับ ให้อันซุมนี้ก็หลายกันแต่ว่าให้นี่มันหลายเกินไปนะผมเลยปั้นไม้ปั้นไม้นะครับสามเที่ยผมจะพาพี่น้องมาพูดถึงเรื่องการระบายน้ำนะครับออกในไหนานะครับ ถ้าฝนมันเล็งพี่น้อง เพราะว่าหน้าพูดถึงหน้าดินทรายนะครับ หน้าดินทรายอะไรก็มันเป็นคันแท่ดินทรายพี่น้องคันเฮา คันถึกช่วงฝนเล็งนะครับคันเฮาบ่ระบายน้ำออกพี่น้อง น้ำมันสิไหลผ่านคันแท่ครับมันสิเซาะมันสิสามารถเฮ็ดให้คันแท่เฮาขาดได้นะครับหน้าดินทรายผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ การวางท่อพี่น้องการวางท่อให้วางที่ลุ่มหม่องลุ่มที่สุดนะครับหม่อง ตื้นที่สุด และแค่มีพี่น้องมีสิ่งนี้นะครับสามารถ ปิดท่อน้ำระบายน้ำได้เป็นเกือบ สองสาม ปีได้พี่น้องนี่ นี่ของผมนี่ ของผมใส่สิ่งนี้ปิดท่อมาโดยตลอดเลยพี่น้องถือว่าได้ผลดีเลยครับใส่สิ่งนี้ปิดท่อผมบ่ฮู้นะครับว่าทางพี่น้องใส่อิหยังปิดท่อพี่น้อง มาเบิ่งครับของผมนี่ ใส่ผ้าได้พี่น้องครับ ใส่ผ้านี่สามารถปิดท่อระบายน้ำนี่ได้ดีมากเลยพี่น้องแค่มีสิ่งนี้ครับ อันนี้ผมบ่รู้นะว่าทางพี่น้องใส่อิหยังปิดครับเบิ่งครับมันไหลออก นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละครับช่วงเดือนหน้านี่ฝนก็จะเร่งแล้วพี่น้อง เร่งแล้วเขาก็จะได้ปล่อยนะเพราะว่า เพราะว่าจังใด จังใดเดือนหน้านี่ฝนเร่งเขาก็ต้องได้ลงมาเบิ่งเรื่อยๆแล้วเขาก็ต้องได้ปล่อยน้ำออกเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเพราะว่า ของผมนี่ปีปีกายนะครับมันได้อันผมได้ดันกันแท้ขึ้นอีกพี่น้อง ได้ดันปั่นกันแท้ขึ้นอีกครับให้คันมันใหญ่ๆเพราะมันเป็นหน้าดินทรายพี่น้อง เพราะว่าคุปีมันหน่อยนะครับแล้วมันขาดพี่น้องมันขาดแล้วเราก็ได้มาปั่นนะครับ มันยากนี่แหละครับพี่น้องแค่พี่น้องมีสิ่งนี้นะครับสามารถปิดท่อน้ำได้เป็น ปีสองปีสามปีได้เลยครับนี่ใส่แค่ผ้าหน้าผมใส่ผ้ามาตลอดนะครับพี่น้องปิดท่อถือว่าได้ผลดีเลยครับ แต่ว่า แต่ว่าเราต้องไปเบิ่งช่วงเราไถหุดหน้านะครับช่วงเราสอนขั้นเข้าข้างคันแท้นะพี่น้อง สอนขั้นเพราะว่าหางบักขี้เมามันสิไปเตะผ้าออกครับ มันสิไปเตะผ้าปิดท่อออกนี่ครับปัญหามัน คือเราต้อง ยามเราไถเราก็เบิ่งนำพี่น้อง นี่ครับ นี่ของผมอีกหม้องนึงก็เป็นผ้าคือกัน ของผมนี่เอาผ้าอัดไว้เบิดเลยครับ ผ้าดีพี่น้องเวลาระบายก็ดึงออกง่ายนะครับเวลาปิดก็ปิดสนิทดีพี่น้องน้ำก็สิบ่มีไหลเลยครับใส่ผ้าครับ อันนี้ที่แรกส่งมาทางนี้ผมบ่เจาะที่ผมเจาะปีกไก่นี่ เจาะส่งมาทางนี้ ตัวนี้ก็เป็นผ้ากันพี่น้องนี่ครับผ้าเลยเนี่ย ผมใส่พื้นผ้าเลย